ดูคลิปนี้แล้วคุณอาจมีโชค อุ๋งอิ๋งเห็นเลขตัวไหนหลังตุ๊กตาน้องพลอยใส ครับสวัสดีนะครับผมพบกับช่อง บ่าวอีสานอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้เราก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับอีหล่าน้อยเฮาน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เอามาสู่พี่เอามาสู่น้อง เอามาเว้าสู่ FC อีหล่าน้อยกันได้ฟังอีกแล้วเนาะครับผมเนาะซึ่งคลิปนี้นะครับผมเนาะเป็นคลิปจากทางช่องเสี่ยนนท์นะครับผมเนาะเมื่อคืนนี้เสี่ยนนท์ได้โทรหาอีหล่าน้อยเฮาพี่น้องด้วยความคิดถึงด้วยความคิดฮอดลูกสาวล่ะเนาะครับผมเนาะก็เลยโทรหาแม่บีก็เลยถามว่างวดนี้โตใดว่าซั่นเด้แม่บีถามอีหล่าน้อยเฮาซึ่งอีหล่าน้อยเฮาก็บอกว่าหล่าเห็นอยู่หลังตุ๊กตาน้อง พลอยใส จะเป็นตัวเลขตัวใด อยากพี่น้องไปฟังคลิปนี้พร้อมๆกันครับ
โอ้ยน่าเนียนไปลุยแท้ อืม
ตัว
อันคลินิกคลินิกหน่อยหน่อยเบเบอร์เป็นคนกด
หน่วยเบเบอร์
หน่อยเนี่ยก็
หน่อยเบเบอร์
หน่อยบี หน่อยเบเบ้
ตัวใดมื้ออื่นน่ะบอกแหน่
เออ
โอ้ยมาดาละบอกตัวใดก่อน
มาด่าเรียกออกยัง
ตามเวลาเห็นสองหนึ่ง หกสาม
หกสามนะ
ม
สองหนึ่งหกสาม
ี ผู้ใดว่า
ที่รังตุ๊กตาน้องอันนั้นนะน้องพลอยใสแม่
อื
ทาแป้งแล้วมันถึง
ม
ตุ้มมอง
เอออันนี้ของจริงจริงนะ
น้องเพิ่นนอนอยู่ในห้อง
เห็นนี่
น้องตุ๊กตาล่ะ
โอ
เอียงก็สองหนึ่งหกสาม
้
เพราะตอนนี้ก็ไปทำงาน
มาจัดเลย
จัดให้เนี้ยจัดให้น้ำเนี้ยเอา
เอาว่า
อือ
แหมมึง
พูดเด้
เป็นห้อยแป้งเนี่ยไม่ทาแป้งให้มัน
อืม
โอ้ยเน็ต
อืม
สาธุเมีย
ทีจี
เออคันแม่นคันแม่นคันแม่นคือพ่อต้องให้มาไล่ลาดิเสีย
โอ้ยให้บักย่างหลายเลยให้บักย่างหลายเลย
โอ้ยเป็นล้านไปเลย ถือรางวัลที่หนึ่ง
จัน
เอา เอากระตามาใส่เอารถเด้อ กระตาเอาเคียงกระตานั่นมันน้อยพูด
เอาตัวไทยป่ะครับสองหนึ่งหกแปด
เป็นยี่สิบบ่
สองหนึ่งสองหนึ่งหกสามโมเมนต์หรือ
เอา
สองหนึ่งหกแปดไม่ได้ใส่อีก
เอาบ่
อามอนอามอนวันเกิดลาอามอน
อืมนี่เลยครับ
อืม
ยังล่ะ
เอาตัวไหนครับ
อืมเอามอด
จ๋า อยากกินยัง
อามอนไหนยังล่ะ
อยากได้ยัง <laughs> เออ มีแนวให้อยู่
ซื้อขนมเจียบกุ้งให้ยูท่าน
เออขนมเจียบกุ้งไปหอยข้อ เอาตัวไหนครับ
มีหลายใบปะ
ลายครับ
พูดละซื้อหวยเลย
สองหนึ่งหกสาม
โอ้
เอาตัวไหนครับ เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเรียก อ่าโอเคเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะจ๊ะนะจ๊ะ
จ้า
ค่ะบ๊ายบาย
โอ้เลขออก เลขออก
เลขออกตัวเมื่อกี้เนี่ยเนาะ
เรียนถือเลยแหละ
บึ้ง
หนึ่ง
บักคำนี่แหละวะ
ถือบ่ถือธรรมดาได้อพ่อ
เออ
ถือกิน
<laughs> โอเคบ๊ายบายจ้า ค่ะสวัสดีครับแม่หน่อยสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับพี่น้องเบิ่งแล้วมีความรู้สึกกันว่าจั่งใดแหน่เนาะครับผมเนาะคลิปนี้ ซึ่งถ้าตัดเรื่องตัวเลขออกไปพี่น้องในคลิปนี้ เราจะเห็นถึงความรักความคิดถึงเนาะครับผมเนาะของเสี่ยนนท์ของครอบครัวอ่าเสี่ยนนท์ที่มีต่ออีหล่าน้อยเราเห็นความตารักเนาะครับผมเนาะของอีหล่าน้อยเรากับทางครอบครัวเสี่ยนนท์เห็นแบบนี้ก็อบอุ่นเนาะครับผมเนาะโทรถามข่าวถามคราวกันกินข้าวแล้วไปเฮ็ดหยังอยู่ เห็นแบบนี้เชื่อว่าแฟนคลับ เอฟ ซี หล้าน้อยเราก็มีความสุขไปนำเนาะครับผมเนาะ หลายๆคนอาจจะโฟกัสที่ความสุขพี่น้อง แต่อีกหลายๆคนอาจจะโฟกัสเรื่องตัวเลขเนาะครับผมเนาะอันนี้เราบ่ได้ว่ากัน หรือหลายๆคนอาจจะโฟกัสทั้งความสุขและตัวเลขเลยก็ได้ ซึ่งเรื่องนี้มันเป็นความชอบเนาะครับผมเนาะส่วนตัวเราไปบังคับกันบ่ได้ดอกพี่น้องมักไผมักมันโชคไผหมานมันดวงไผดวงมันคือจั่งบ่าวอีสานว่าล่ะ เบิ่งคลิปเดียวกัน บางคนอาจจะไปซื้อได้ บางคนอาจจะซื้อบ่ได้ บางคนอาจจะฟังไปอีกในรูปแบบหนึ่งอ่าแล้วไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงโชคไผหมานมันเนาะครับผมเนาะดวงไผดวงมันอ่าบางคนอาจจะถูกบางคนอาจจะบ่ถูกก็ว่ากันไปเนาะครับผมเนาะผู้ใดบ่มักเรื่องตัวเลขบ่มักเรื่องเสี่ยงโชคก็เบิ่งด้วยความบันเทิงเนาะครับผมเนาะเพราะในคลิปมีอะไรมากกว่าอ่าเรื่องตัวเลขอยู่แล้ว ส่วนใครชื่นชอบในเรื่องนี้ อันนี้เราห้ามกันบ่ได้มักไผมักมัน ส่วนตุ๊กตาเนาะครับผมเนาะน้องพลอยใสคืออะไร เชื่อว่าหลายคนถ้าติดตามอีหล่าน้อยเราก็น่าจะเห็นตุ๊กตาคู่หนึ่งนะครับผมเนาะอ่าที่แม่น้อยมักเอามาอุ้มอีหล่าน้อยเรามักเอามาอุ้มเอามาแต่งตัวให้เนาะครับผมเนาะเอามาทาแป้งนั่นคือน้องพลอยใสกับอีกตัวถ้าบ่าวอีสานจำบ่ผิดน่าจะชื่อว่าน้องฟ้าสวยเนาะครับผมเนาะพลอยใสกับน้องฟ้าสวยน่าจะแม่นถ้าจำบ่ผิดเดะอ่าหรือถ้าบ่าวอีสานจำผิดพี่น้องจำได้ก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาบอกกันได้เนาะครับผม ครับบ่าวอีสานก็จะย้ำอยู่เสมอเด้อพี่น้องเด้ออีหล่าน้อยเราไม่ใช่เจ้าแม่ใบ้หวยเนาะครับผมเนาะอีหล่าน้อยเราคือศิลปิน ส่วนคนที่ชอบเรื่องตัวเลขเนาะครับผมเนาะมักเอาคำเว้าอีหล่าน้อยเราไปตีเป็นตัวเลขนำไปเสี่ยงโชคอ่าอันนี้เราห้ามกันบ่ได้มักไผมักมันชื่นชอบไผชื่นชอบมัน ส่วนใครบ่ชื่นชอบในเรื่องเสี่ยงดวงในเรื่องตัวเลขก็เบิ่งด้วยความบันเทิงคือจั่งบ่าวอีสานว่าล่ะพี่น้อง และก็จะย้ำอยู่เสมอเนาะครับผมเนาะการเสี่ยงโชคมันมีความเสี่ยงเด้อพี่น้องเด้อเราจะไปห้ามเพิ่นซื้อเลยก็บ่ได้เนาะครับผมอ่าเพียงแต่ก็ต้องเตือนสติกันแหน่เล่นก็เล่นพอได้ลุ้นเนาะครับผมเนาะพอให้หัวใจได้สูบฉีดพี่น้องได้หัวใจได้ทำงาน มีร้อยก็ซื้อจักห้าจักสิบเนาะครับผมเนาะบ่แม่นว่ามีร้อยซื้อหมดร้อยซื้อหมดสองร้อยอันนี้บ่าวอีสานก็บ่สนับสนุนคือกัน ส่วนตัวเลขบ้านเลขที่นะครับผมเนาะหมุนอุยปุ้ยบันเทิงศิลป์คณะน้องใหม่ที่จะมีการไลฟ์สดในวันที่ ยี่สิบสี่ ที่จะถึงนี้พี่น้อง ยี่สิบสี่ ที่จะฮอดนี่ล่ะ อาจจะมีการไลฟ์สดที่บ้านอีหลาน้อยเฮาอีกครั้ง บ้านเลขที่นะครับผมเนาะมีการประกาศออกมาแล้วว่าเป็นบ้านเลขที่ สามแปดเก้าหกศูนย์นะครับผมเนาะจากคำเว้าของอีหลาน้อยเฮานั่นคือบ้านเลขที่ของมุนอุยปุยบันเทิงศิลป์ที่จะมีการไลฟ์สดในวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนาที่จะถึงนี้นะครับผมรับฝากพี่น้อง เอฟ ซี เข้าไปกำลังใจอีหลาน้อยเฮาหลายๆเข้าไปกำลังใจทีมงานกันหลายๆนะครับผมเนาะดันได้ฮอด สี่หมื่น ห้าหมื่น หกหมื่น ผู้ชมไลฟ์สดเลยพี่น้อง พี่น้องล่ะมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าจั่งใดเนาะครับผมเนาะอ่าตัวเลขเรื่องเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงพี่น้องมีความคิดเห็นว่าจั่งใดผู้ใดเคยโชคเคยหมานเรื่องนี้นำอีหล่าแหน่อ่าสามารถคอมเมนต์มาเว้าสู่กันฟังได้ก็คือจั่งบ่าวอีสานว่าน่ะพี่น้องเรื่องแบบนี้เนาะครับผมเนาะขึ้นกับดวงไผดวงมันโชคไผหมานมันเนาะครับผมส่วนใครไม่ชอบในเรื่องตัวเลขไม่ชอบเสี่ยงดวงกะเบิ่งคลิปด้วยความบันเทิงกะแล้วกันท้ายคลิปเนาะครับผมเนาะบ่าวอีสานก็จะย้ำเตือนพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับอีหลาน้อยเฮาอยู่เสมอว่าการคอมเมนต์ถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่งหรือคอมเมนต์เรื่องอะไรเรื่องหนึ่งนะครับผมเนาะเราควรให้เกียรติซึ่งกันและกันเราต้องการให้คนอื่นให้เกียรติเราเราก็ต้องรู้จักให้เกียรติคนอื่นเขาก่อนฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ทางช่องบ่าวอีสานนำแน่เพื่อเป็นกำลังใจคลิปนี้บ่าวอีสานต้องขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนพบพ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม